อันนี้นะคะกูแพ็คแม่สอดไปที่ตรงหัวหลบฝนละหนึ่งแท่งเพราะว่าในบ้านมีทั้งหมด5แท่งแล้วก็เอาผ้าห่อไว้ให้หลบฝนหนุน พร้อมกับพัดลมไอเย็น หลบฝนก็ยังนอนหายใจอย่างนี้ คือร้อน แต่นำโชคสิคะนอนตากแดดเปรี้ยงเลยอ่ะแม่อ้อมเมื่อกี้ถือกล้องไปถ่ายไม่ทัน นางนอนตากแดดแบบนางเฉยพื้นก็ร้อนนะนางก็นอน แม่เลยอยากให้หลบฝนไปตากแดดบ้าง แต่มันตากไม่ได้ไงคะเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแม่อ้อมต้องเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนให้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูเนี่ย ว่า อันนั้นมันหมดความเย็นหรือยังเพราะว่าเอาแม่อ้อมเอาผ้าห่อไว้ เอาผ้าห่อไว้ นะ มันละลายหรือยังล่ะฝน มันละลายหรือยังครับแม่ดูที่ครับมันละลายหรือยังครับ เดี๋ยวนะคะ ยังอ่ะแม่ให้2อันเลยลูกแม่ให้2อันให้ฝนนอน2อันเลย คือเขาก็นอนนะคะคือเขาก็นอนที่แม่อ้อมห่อไว้ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะนอนไปฝนนอนไปลูก ได้ยินเสียงหายใจไหมคะ นี่ขนาดแบบจอกันขนาดนี้เลยนะแล้วนำโชคตากแดดอ่ะ ตายเป็นหลบฝนตายแน่ชักตายเลยลูก ได้ยินเสียงหายใจไหมคะ นี่ขนาดแม่จ่อขนาดนี้นะ นอนไปลูกนอนไปนอนไปโอเค นอนไปลูกอันนี้เย็นๆลูกหัวเย็นๆลูกนอนหัวเย็นๆ ดูแลพิเศษมากนี่ถ้าแม่อ้อมไม่อยู่วันจันทร์เนี่ยแม่อ้อมไปทำงานบ้านยาย2ชั่วโมงนะคะ ช่วง2ชั่วโมงนี้แบบ คือห่วงมากเลยอะ ไปวันจันทร์กับวันศุกร์2วัน2ชั่วโมงต้องอยู่ให้ได้นะลูกถ้าแม่ไม่อยู่บ้านหลบฝน ข้าวปลาไม่กินนะคะ แต่เย็นนี้แม่อ้อมต้องไปซื้อซีซ่าตัวนั้นให้กินแล้วล่ะ เมื่อวานก็ทิ้งตอนเมื่อวานกลางวันก็ไม่กินมันร้อนไงกินข้าวแค่ช่วงเช้านิดเดียวแล้วเช้าเนี่ยยังไม่กินข้าวเลยไม่กินเลยค่ะแต่แม่อ้อมมามี ให้ขนมไปขอขนมแม่เกียงมาให้กินคาร์บอนเพราะว่าเมื่อเช้ามีอ้วก 2-3 รอบ อ้วกเป็นฟองๆออกมาเป็นน้ำลายเหนียวๆออกมาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มี คือแม่อ้อมไม่แน่ใจว่าแล้วมันมีแบบอ้วกออกมาเป็นสีเหลืองๆด้วยไง คือเป็นมีแต่น้ำลายอะค่ะ มีแต่น้ำลายอะแต่กินคาร์บอนไปแล้วค่ะ อากาศร้อนมากไม่ได้เลยเนี่ย และพัดลมนะแม่อ้อมก็ต้องคอยเติมน้ำให้นะ เพราะว่าพัดลมก็ทำงานหนักเหมือนกันนะคะ แค่ช่วงกลางวันนะ แล้วตรงนี้ค่อนข้างเย็นด้วยนะคะแม่อ้อมมาตรงนี้เพราะตรงนี้มันเย็นตรงนู้นมันร้อน คือต้องดูแลใกล้ชิดมากเลยหลบฝนนี่คือเลี้ยงค่อนข้างยากนะคะ ไม่ได้เลี้ยงง่ายๆนะคะ เลี้ยงยากมาก อ่ะนอนไปลูก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอีกชั่วโมงนึงหรือไม่ถึงเดี๋ยวแม่คอยมาดูแล้วแม่เปลี่ยนให้ฝนลูก นอนไปก่อนนะลูกนะ แม่ไปทำงานก่อน สะอาดกรงให้แล้ว เรียบร้อย เอากรงไปล้างให้เพราะว่ามันเลอะขมิ้นไง มันเลอะขมิ้นก็ล้างให้สะอาด เพราะว่าเมื่อเช้าเราฝนอ้วกไว้ 2-3 จุดเนี่ยค่ะแถวๆเนี่ย 2-3 จุดแม่อ้อมก็ทำความสะอาดแล้ว เราก็เลยย้ายไปอยู่ตรงนู้นเพราะตรงนู้นมันเย็น หายใจดังเหมือนวันที่กลับจากโรงพยาบาลเลยอะ หายใจดังมาก มีปัญหาปอดไหมเนี่ย หรือว่าร้อนจัด เมื่อคืนเขาก็ปกตินะคะ มีเช้านี่แหละที่แบบหลบฝนแบบ ดูเหมือนขี้เกียจขี้เกียจแต่ว่าตอนที่เอาขนมไปให้อะนะแม่อ้อมเอาไปวางไว้ตรงหน้ากินเกลี้ยงเลยค่ะ ขี้เกียจอะค่ะ ขี้เกียจด้วยขี้เกียจลุกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เดินนะแม่อ้อมเรียกเดินมาก็เดินก็ไม่ได้อะไรนะ ก็ไม่ได้แบบว่ามีอาการอะไรนะ ไม่อยากกินร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นหมาที่ดูแลยากมากๆเลยนะแม่อ้อมบอกได้เลย ได้ยินไหมคะ นะ ได้ยินเสียงไหมคะ คืออากาศร้อนไม่ได้อะ คือร้อนไม่ได้เลยอะ โอ้แม่ประคบประหงมหลบฝนอย่างดีเลยนะลูกเนี่ยแม่จะบอกให้นะ ประคบประหงมมากเลยนะหนู แม่ไปอาบน้ำก่อนลูก ก็เอานี่วางไว้ตรงนี้แล้วล่ะ สองขวดนะคะ อยู่ตรงนี้2 ขวดเอาผ้าห่อไว้ แม่คิดว่าคงจะดีขึ้นนะคะ กินค่ะไอติมกะทิไผ่ทอง พอดีเดินออกไปได้ยินไผ่ทองมา ก็เลยซื้อไอติมกะทิให้3 ลูกกินค่ะ ร้อนอ่ะเนาะกินไอติมกะทิอ่ะ เนี่ย ข้าวไม่กินค่ะ โอ้ยคงเป็นเพราะอากาศมันร้อนจริงๆอะค่ะ วอไม่กินกินไผ่ทองอะขยับเลยลูกโอ้ยแม่ก็ต้องเอาอกเอาใจเนาะ อะลูกอะโอ้ยตายตายตายอะ แม่ต้องเอาอกเอาใจขนาดไหนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าน้องต่ายไม่ขนาดนี้นะคะน้องต่ายนี่ก็คือแม่อ้อมทำความสะอาดให้หญ้าให้น้ำให้อาหารเขาเสร็จแล้วก็คืออยู่ในห้องแอร์เขาจะไม่อะไรเลยแม่อ้อมไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงเท่าหลบฝนเลยนะ อันนี้หลบฝนแม่อ้อมแบบห่วงทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ดูสิคะไม่กินข้าว กินขนมกินไอติมก็คงเหมือนคนบางทีคงเบื่อข้าวมั้งแม่อ้อมก็ ขี้เกียจบ่นขี้เกียจว่าค่ะเขากินได้ก็โอเคเนาะ ลูกนี้ซื้อให้20นะซื้อให้10 บาท3ลูก กินได้ก็สบายใจค่ะอย่างน้อยเขาก็ได้แบบเราได้เห็นว่าเขากินนะไม่ใช่แบบว่าป่วยแล้วไม่กินอะไรเลยไง ร้อนอ่ะ มีใครเหมือนเขาล่ะคะ มีใครเหมือนเขาล่ะคะ ชอบค่ะ ชอบค่ะ แต่มันร้อนมากจริงๆนะ ต้องมาจับตะแคงให้ค่ะ เพราะว่า ลูกอ่ะเหลืออีกหน่อยหนึ่งฝนกินให้หมดครับ ฝนครับกินให้หมดลูก กินไม่หมดอีก3ลูกกินแค่นี้ แม่ฝนจะกินแค่นี้เหลืออีกหน่อยเดียวไม่เอาเอาสิลูก อ๋อมันเย็น พอแล้ว แม่ไปอาบน้ำแล้วคราวนี้แม่จะไปอาบจริงๆแล้วปล่อยฝนละฝนนอนไป